เอาละครับครับสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้กลับมากับ MeenKub กันอีกแล้วนะครับ ใน Ronin the Last Samurai นะครับตัวผมไปทำการฟาร์มมาเล็กน้อยนะครับถึงปานกลางสำหรับตัวละครหลักของเราในวันนี้ <coughs> นะครับจะมีตัวละครเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะฮะก็คือจะได้แหวนนี้มานะครับเมื่อวานผมทำการฟาร์มโดยการใช้ raid นะครับซึ่งการกด raid ทำให้ผมได้ drop ของแหวนมาอีกนะฮะซึ่งเป็นแหวนจิ้งจอกนะครับของสีขาวแล้วผมรวมด้วยสีเขียวกลายเป็นสีฟ้าในที่สุดนะครับซึ่ง stat ก็จะประมาณนี้เลยนะครับซึ่งทีแรกผมจะใส่เป็นของอันอื่นนะแต่ว่าไปๆมาๆได้อันนี้มาดีกว่าก็ใส่เป็นตัวนี้เลยครับอัพ stat ตาล่าสุดก็ได้ประมาณนี้ครับ <coughs> นะครับส่วนนี้ก็มีเท่านี้นะฮะในการฟาร์มตามสรุปที่ได้มาแต่ว่านะครับเรายังติดไอ้บอสนั่นอยู่เลยนะครับผมติดแบบอันนี้คือติดแบบ คือไม่ผ่านสักทีนะครับเราจะมาทำการล้างแค้นนะฮะเราเป็นผู้ล้างแค้นนะฮะ <coughs> ไปลุยกันเลยนะฮะเป็นการเสียเวลา crit damage เพิ่มขึ้น 20% นะครับได้มาฟรีๆเลยอันนี้ <coughs> ขออภัยด้วยนะครับ พอดีนะฮะ นิดหน่อยนิดหน่อยนะฮะโอเคเอาอะไรดีเอาอะไรดีเอาอะไรดีท่านผู้ชมช่วยผมคิดนะฮะแหมถามใครนะฮะโอเค <laughs> เอาเป็นนะครับ damage เพิ่มขึ้นถ้าเลือดเราลดลงเยอะนะครับมาตั้งสติก่อนสตาร์ท warm มือมาแล้วตาหนึ่ง warm มือก่อนอัดมาแล้วครับจังหวะนั้นนี่คือตายรัวๆ เฮ้ยเอสวยครับปับปับ <coughs> คือไอตัวบอสหลักที่เรานะครับไอบอสครึ่งทางที่เราไปเจอก่อนเนี่ยคือเป็นบอสที่แบบเขาเรียกว่าอะไร คือมันสามารถทำ damage เป็น overtime กับเราได้ซึ่งมัน counter flash เพิ่มขึ้นครับซึ่งมันแบบ มันโกงมากเลยนะจริงคือแบบเราต้องแบบป้องกัน ท่าที่แม่งตีสุดจะแรงไม่พอแม่งต้องมาป้องกันแบบ เขาเรียกว่าอะไรพิษมันอ่ะคือเราต้องพยายามไม่โดนเลยครับนั่นคือหนทางการผ่านในด่านนั้นนะฮะต้องไม่โดนเลยเอาจริง ฉันโอ้โหเนี่ยผมเกลียดแบบ มันยึกยึกยักยักอะท่าพวกเนี้ยมันดูยากมากเลยครับมันไม่ได้แบบ ตรงไปตรงมานะฮะอย่างสิ้นเชิง เหมือนหลายๆตัวไอ้นี่ก็คือถ้ามันแบบมันช้าๆพวกเนี้ยแปลกๆนะฮะ ไอหัวกะลาครอบ มันเรียกว่าอะไรจริงๆใครรู้สามารถให้ข้อมูลผมได้นะฮะผมไม่รู้มันครอบอะไรอยู่เหมือนกัน อันนี้เอาเป็น Attack Speed เพิ่มขึ้นนะครับถ้าเราไม่โดนโจมตีเพราะว่าผมทำไม่ได้ว่ะ สำหรับด่านแบบนี้มันตียากมาก Dodge Increase มา 10% เล่นตัวอุ้ยเข้ามาก่อนนะ โดนสวยฟาดฟาดเอาตัวปืนก่อนตัวปืนตัวปืนย่า สวยล้มโอ้พลาดไปแล้วหนึ่งทีครับโอ้โหได้กล่องมาไม่เป็นไรโอ้ ยังไม่ค่อยชินเลยกับการที่ไอ้ตัวนี้มันตี2ฮิตได้นะฮะมันอันตรายมากเลยการที่แบบจู่ๆแม่งเปลี่ยน move จากการที่ตีครั้งเดียวมาเป็นตี2อ่ะโอ้โหนะฮะเปลี่ยนจากตีหนึ่งเป็นตีสองคุณคิดดูตีหนึ่งเป็นตีสองนี่คือเวลานอนมันเลยมาแล้วนะไม่ใช่นะ โอเคโอเคโอเค increase movement speed ผมว่าเดินเร็วขึ้นน่าจะดีนะสำหรับบอสตัวนี้ <coughs> มีอะไรที่เป็นข้อดีอุ้ยไอตัวนี้ครับเกลียดมากผมเกลียดมากเลยนะครับมาเล่นฟาร์มเล่นๆแล้วมาลองเจอมันดูนะครับคือมันหายตัวได้ตอนมันตีนต่อหน้าเราไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกเนี่ยมันจะตีนต่อหน้าอย่างเงี้ยไอ้จ้าเฮ้ย หลบหลบเป็นเลงตัวนั้น เนี่ยพอมันหายตัวมาแล้วตัวละครเรามันชอบไม่หันไปกันอะบางทีหรือผมกดไม่ทันก็ไม่แน่ใจนะฮะ max level เพิ่มขึ้น2ครับ มาสวัสดี ไอ้เจ้าบอสโอนี้ The Falling Nightmare ในแม่ขนาดโอ้โหแม่ขนาดไหนวะ กดแชทติดก่อนครับจังหวะนี้ ผมว่าเราต้อง counter flash อัดมันก่อนครับจังหวะนี้ movement speed เราเพิ่มขึ้นมา ฮึบสวยงามไปหนึ่งทีครับฟันไป ถอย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 อุ้ยโอ้โห ท่านผู้ชมดูดิครับ ดูความโกง จุดพูดนะจิมาเซจิมาเซไหนวะ ดูความโกงของเขาสิครับ นี่คือความโกงของตัวละครฝั่งตรงข้ามเราที่แบบ คือผมไม่รู้จะหาข้ออะไรมาเปรียบเทียบอ่ะคือบอสไอ้ด่าน chapter ที่2มันยังแบบพอแบบ มีจังหวะ combo แล้วเราก็สามารถรอดได้คือมันกระทืบทีนึงมันก็สามารถทำให้เราแบบไอ้นี่ได้ก็จริงนะแต่ว่าไอ้บอสตัวเนี้ยนี่ยังไม่ใช่บอสนะฮะนี่มันจะเป็นตัวละครที่มันเป็นรองบอสอ่ะแล้วให้ความรู้สึกกับกูแบบนี้ <laughs> ต่อเพิ่มขึ้นครับมา เอ้ย เอ้ยสวยเสื้อจ้า เสื้อ มึงยึกยักเหรอยึกยักนี่ ยึกยักยังยักนะฮะ พูดอะไร <laughs> ชักดาวออกมาซะ ฉันวอลคลายพวกแกแล้วนี่ กูก้องคำรามศึกเฮ้อสวย กันสวยนี่แหละกัน <coughs> กันของจริงฮะเมื่อกี้กันนะไอ้การหนึ่งเป็น blade เอ้ยเป็น sword <laughs> crit rate เพิ่มขึ้น 10% ครับผมมา สวัสดีพี่ข้างล่างมึงเข้ามาก่อนอุ้ยไอ้ข้างบนอุ้ยหลบได้ดีโอ้มันตี2ที่นี่หว่าลืม รอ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  รอนานไหมเธอ เออย่อเฮ้ยสวยตัดคอเขาให้สับสะพายแรงขาดไปหนึ่งฮะ <coughs> ต้องขอบทาไปด้วยนะฮะ Inferno Sword มาเลยครับ Inferno Sword นะ <laughs> Sword เดี๋ยวโดนตบ <laughs> มา from Corruption Damage เฮ้ย หรือว่า Corruption Damage คือ ใช่ไหมคือไอตัวที่มันใช้กับเราใช่ไหมครับผมว่าอันเนี้ยอาจจะทำให้เราชนะบอสตัวนั้นได้นะครับ มา สวยอุ้ยหลบได้สวยเดี๋ยวทำไมมันไม่ใช่กันวะฉันกดไม่พอดีขนาดนั้นเลยหรือไงเออสวย เจอตาแกแล้วเจอซอมบี้ infected อ่ะ infected อ่ะ in โอ้โอ้โอ้ ดาบไฟ นี่นะครับcrit rate increase นะฮะเพิ่มอัตราการ critical เราเล่นสายคีอยู่นะครับดังนั้นก็ได้เท่าที่ได้กันชุบกันสวย ชุบ กันหนูเกลียด move มันมากเลย เนี่ย ฮึบหลังสวยสวยงามตายซะงั้นตายซะ เดี๋ยวเราเจอพวกมันอีกแล้วสิเนาะ ถ้าดอทได้ ถ้าหลบได้จะฮิวกับ <coughs> หลบได้ก็ฮิวนะผมว่ามันก็ติดบ่อยเหมือนกันนะ มาเจอมึงแล้ว เห็นหน้ามันจนเบื่อแล้ว ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด ไม่ต้องเล่น มาถอย มานี่ โอ้ยโอ้ยมึงตีจากข้างล่าง โอ้โห ข้างบนเอ้ยมึงลีลาวดีดอกไม้อะ ฮึบ ไม่ทันแล้ว คือท่านผู้ชมอาจจะว่าทำไมผมดูแบบทำไมดูหัวร้อนขึ้นจาก part แรกๆจังครับอะไรอย่างนี้นะฮะแต่จริงๆคือมันไม่ใช่อะไรเลยนะฮะคือบอสมันเป็นอย่างนี้กับผมนะ <laughs> คือผมฟาร์มแล้วพยายามเล่นให้หลายรอบแล้วนะครับคือถ้าผมผ่านเนี่ยผมก็อาจจะแบบคือพยายามตัดช็อตสั้นๆมาลงให้ท่านผู้ชมดูผมผ่านได้จริงๆนะอะไรแบบนี้แต่คือกูไม่ผ่านนะฮะ <laughs> แล้วดูครับหลังๆเราคือแบบอัปเกรดของยากมากนะฮะคือ ผมไม่สามารถอัปเกรดของอะไรได้เลยดูดิครับ เห็นไหมมันใช้ของเยอะนะครับ แล้วบวกกับโซเราเนี่ยก็ได้มาอย่างน้อยนะฮะเนี่ยผมอยากจะอัพนี้ซึ่งผมมีอยู่10นะฮะตอนนี้ต้องขาดอีก15ขาดอีก5ไม่เป็นไรเรามาต่อกันดีกว่าผมว่าเราสามารถจัดการมันได้ถ้าเราสามารถบล็อกการโจมตีได้ทุกรูปแบบแล้วรวมไปถึงเราสามารถจัดการกับการโจมตีของมันได้ ผมว่าผมทำได้วะมาไม่เป็นการเสียเวลาครับ ไปลุยกันดีกว่า ไปลุยเตอร์สกุลเดอร์พูดอะไร <laughs> ไปนะครับเจ้านี้เมื่อกี้ได้หลบมาใช่ไหมผมว่า posture increase เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการ <coughs> เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้มีฝนตกเล็กน้อยขณะที่ผมกำลังอัดเกมนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าถ้าเสียงฝนเข้าไปเนี่ยผมต้องขอประทานอภัยด้วยนะฮะโอเคจะเป็นการโจมตีร่มไร่รำท่ามกลางสายฝนอาจจะทำให้เรามีโชคมากยิ่งขึ้นก็ได้มาลุกเลยย่าโอ้ยมึงหมาหมู่นี่หว่านี่หมาหมู่ หมาหมู่หมู่หรือจ่าหมาหรือจู โดนหมูหรือจ่า ไม่ดูวิดีโอครับ ในการเล่นจริงไม่มีการดูทั้งนั้นนะฮะข้างนอกผมก็ดูเปิดกล่องบ้างอะไรบ้าง แต่ว่ามาเล่นให้ท่านผู้ชมดูเราต้องใช้ฝีมือล้วนๆเฮ้ยจ้าป้องกันจังหวะนี้กระสุนยังไงฮะ บุญมีแต่กำบังขอโทษที กระสุนบังตาสตันลดลงอันนี้ดี มันทุบทีนึงนี่รู้สึกแบบหลังแอน หลังมึง โอ้โห เฮ้อตัว มึงโยกอยู่นั่นแหละมันก็ลงวง มึงเล่นพับอีชอบวงนี้จังเลยฮะเฮ้ยจะล้มจะล้มจะล้มลีลีก่อนลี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 ข้าวสารสองทนานข้าวเฟือกเฮ้อใครรู้จักนี่อายุเท่าไหร่กันบ้างนะฮะเขาไม่ได้อย่าสวยงามตัดคอก็ให้สะพายแร่งขาดไปหนึ่งตัวนะฮะ <laughs> อย่ามาดูถูกฉันเพราะฉันแพงมากนี่ คำคมวันละคำนะโอ้บาดมือละโอ้บาดมือ attack เพิ่มขึ้นนะ ผมคิดว่า เราสามารถเอาตรงกลางอยู่แล้วครับเพราะว่าผมไม่เล่น counter flash ง่ายขึ้นแน่นอนมันจะง่ายเกิน ย่าย่าสวยครับ ปืนสวยกัดไม่ทันอ๋อไปดูพิษ เห็นกงจักรเป็นดอกบัว โดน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 เยอะไหมโดนโดนโดนบินเต็มแล้วเนี่ยเฮ้ยเออ กระสุนของแกน่ะยิงฉันไม่เข้าหรอกนะโทษที ตอนนี้นะครับผมว่าPosture damage จะทำการได้รับ damage เข้าสู่แอปที่ทำให้เราติดสถานะแบบว่ามึนงงได้เนี่ยลดลง 15% นะครับ คือ <coughs> เดี๋ยวนะ ลดลง ถ้ามีเยอะแสดงว่าถ้าศัตรูมีเยอะก็จะลดน้อยลงมากยิ่งขึ้นผมว่าไม่จำเป็นขนาดนั้นถ้าติด cri heal อันนี้โอเคผมว่าน่าจะติด cri ไหวอยู่ ซื้อแต่คุย ไม่โดนว่าวเอ๊ะมันต้องลงก่อนมันต้องลงก่อนจำไว้มันต้องลงก่อน โอ้โหหลังกูสองตัว เอ๊ะคาถานินจา โดน โดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่า <coughs> พอดีพี่จับทริคได้แล้วน้องๆแบบว่า เข้ามาสิ มึงปล่อยลมใส่กูก่อนเลย เฮ้อตายเอาละตรงนี้ดัดหลังมาหน่อย นวดหลังให้หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่ปัสปัสปับพุชู เอ เอ เอโดนโดนโดน เออ เฮ้อเฮ้อถอย มันล้มมันล้มมึงกูล้มก่อนกูล้มก่อนกูล้มก่อนโอ้ ใครจะไปยอมมึงต้องล้มได้เอ๋ล้มแล้วมันล้มแล้วมันล้มแล้วกูจะล้มด้วยโอ้ อ๋อ เฮ้อมึงตายได้ ไหม เฮ้ย เฮ้ย สวยครับท่านผู้ชม ในที่สุดนะครับผมเนี่ยเล่นกับมันมากี่รอบแล้วก็ไม่รู้ ในที่สุดเราก็ได้ Spirit of Vengeance ของ Oni The Falling Nightmare หรือว่าอสูรแห่ง ฝันร้ายที่ถูกกลืนกลิ่นนี่กูเกือบแปลไม่ทัน <laughs> เราชนะมาแล้วครับท่านผู้ชมผมให้ผมด้วยครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมไปเจอกับบอสตัวต่อไปแล้วเอาชนะมันได้ด้วยนะครับอย่าลืมกด subscribe ด้วยปุ่มแดงๆตัวนั้นกดไปเลยนะฮะโอเค dodge increase ครับหลบได้ยิ่งดีฮะ อ๋อโอ้มึงมีร่างใหม่ด้วยเฮ้ยสวัสดีครับนี่อยู่กับนารูโตะป่ะฮะ แทงหลังไปหนึ่งที เอ๊ะ พอดีเล่น อ๋อโอ้โหมีมึงมีแดงด้วยพี่แดงพี่แดงครับมึงพ่นพิษชัวร์ๆกูรู้เลยว่ามึงพ่นพิษแน่ๆครับ คุณกำลังจะพ่นพิษใส่ผมใช่ไหมแต่ผมฆ่าก่อนแล้วจอเอฟ นะครับโอเค ผมว่านะครับ posture damage เพิ่มขึ้นนะครับ ผมว่า posture damage เพิ่มขึ้นนี่น่าจะเป็นอะไรที่ดีมากกว่าอีนินจานี่ก็มาไอเนี่ยน่ารำคาญเหมือนกัน มันชอบแบบแม่งชอบยึกยักยึกยักอ่ะเอานี่ก่อนเอานี่ก่อน เอ้เอ้กันก่อนโอ้มึงลุมกูเฮ้ยออกหลัง โอ้โอ้ล้มคู่จังหวะนี้ ตาล้มคู่ ไม่ใช่ดอกบัวคู่อย่างใด เลยอย่าเล่นวงอย่าเล่นวง มันเรียกระเบิดอะไรนะใน PG ไอ้ PG PUBG ครับ ไอ้ระเบิด TZ ปะอะไรทุกอย่างนะครับไม่แน่ใจ ลด damage ที่รับจากเลือดแล้วก็เป็น นี่เป็น ตัวที่ทำให้เรามึนแผลเรา ผมว่านะ <coughs> ถ้า parry ดาว damage เพิ่มกับ ผมว่าอ่ะนี่ลองมาดูลองใช้ดูหน่อยละกันผมก็ไม่แน่ใจอุ้ย เออ ไม่ได้กิน <coughs> ไม่ได้กินโอ้ โอ้อุ้ย <coughs> posture นี่สำคัญนี่หว่าอันตรายละ เจ้าสวย <coughs> เฮ้ย ulti เลยครับจังหวะนี้ไม่ทันหรอก ปาดปาดปาดเพื่อ จ้า <coughs> ตายซะ <laughs> แกน่ะไม่ได้ครึ่งฉันหรอก โอ้โหดาบไฟกับ damage เพิ่มขึ้น แต่เลือดลดลงอันนี้ใช้งานได้ แต่ posture ผมไม่น่าเลยว่ะเมื่อกี้ผมว่าไอ้เกาะนั่นมันน่าจะทำให้ผมเสีย posture นะครับ โอ้ คือเราต้องมีฝีมือขนาดนึงนะแต่ฝีมือเราไม่ได้ขนาดนั้นนะ เราเล่นได้แต่ไม่ได้เก่งโอ้ยเฮ้อย่า ตายสวยโอ้อันตรายว่ะ ไม่น่าเอา posture มาเลยโอ้โหโอ้ มึงฟันกูทีเดียวร่วงเลยว่ะเอาละครับจังหวะนี้อันตรายได้ไม่เยือนผมละ เลือกผิดชีวิตเปลี่ยนนะฮะเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนเลยหนึ่ง ตัวนี้ โอ้โห11จะยังไม่เจอบอส ทนายเอ้ยไม่ใช่ทนายจะพูดนินจากูพูดทนายได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยอย่า ตัดมัน โอ้กูจะล้มแล้ว ปืน <coughs> เยอะอะไรขนาดนั้นล่ะพี่ชายพี่ชายเอามึงเอาปืนมาตอกเลยเหรอเจ้าฮ่าโอ้โหประกันได้หมดเลยจู่ๆสัญชาตญาณในตัวก็ตื่นขึ้นนี่มันพลังของนักรบในตำนานโอ้โหพูดอะไรเนี่ย
カラスはどこにいるんだ。
เฮ้ย เดี๋ยว Some special enemy can awaken your soul by using corruption attack ฮะคืออะไรอ่ะ Awaken can weaken your soul อ๋อทำให้วิญญาณเราอ่อนแอด้วยการใช้การโจมตีแบบ corruption เราเอารถมาป้าเมื่อกี้ ถ้าเขาสามารถทำ corruption gauge ให้เต็มได้เนี่ยเราจะตายทันทีด้วย มึงโกงหรือเปล่านี่ที่ตัวในไอตัวใน Dead by ป่ะครับที่ชื่อลินน่ะน้องลินน่ะน้องลินนะฮะโอทาเอะดีโพเซสโอทาเอะผู้ถูกถุงล่างเอ้ย โอไทผู้ถูกสิงร่างนะฮะ คือมึงยังยากไม่พอใช่ไหม มาตายทันทีด้วยนะ แต่ว่า <coughs> ใช้เวลาในการที่จะไม่รับ corruption damage corruption gauge จะลดลงก็คือพยายามไม่โดน damage มึงคิดว่ากูจะไม่โดน damage จากน้องจริงๆหรอ หืมโอ้โห โอ้โห โอ้โห ใจเย็นน้อง แม่งคอกูเนี่ยใจเย็นๆเป็นการต่อสู้ที่ดูเดือดมาก โอ้มือลอยได้คอเหินเดินอากาศอ้อเฮ้ออ้อกูตายกูตายกูตายโอ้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 มาเกิดอาการโรคนิดน้อยเฮ้ยเฮ้ยจะอ๋อโอ้โหเฮ้อติดทั้งคอร์รัปชันทั้งตาย ชีวิตกู
ザカラス、待ってろ。
ยามาการาสุได้โปรดรอฉันด้วยนะคะ รอใครมึงรอใคร มึงไปหาคนที่มึงรอมันต้องมาหากู โอ้ shit นะฮะ เรียกได้ว่า ยาก <laughs> เดี๋ยวเมื่อกี้ concentration ครับ ใช่ไหม concentration ของเราปะเหมือนจะได้ concentration มาเลยอ๋อใช่ด้วยได้ concentration มา เอา concentration มาใส่เลยนะครับ อัปเกรดให้เต็ม ปุ๊บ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 สวยงามอลังการรับไปนะฮะ สวยมากนะครับ ถือว่าได้อัปเกรดให้ skill นี้เป็น concentration นะครับ ก็คือจะทำให้การใช้ concentration หรือว่าการใช้ไอตัวcounter flash นะครับ เมื่อกี้เราใช้โจมตี 5 ทีได้ตอน skill ultimate นะครับ เพิ่ม damage เพิ่มขึ้นอีก 20.4%ซึ่งเป็นอะไรที่สวยยอดมากเลยครับทุกแพ่ส่วนอันนี้เราก็ได้มาเพิ่มถึงเป็นนะครับ 16 อุ้ย อัพได้แล้วนี่ครับ ขาดตังค์อีก 120,000โอ้ชีวิต <laughs> คนมันไม่มีเงิน <laughs> นี่พูดในชีวิตจริงหรือในเกมครับพี่ ทั้งคู่ <laughs> โอเคครับอ่ะก็วันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ MeenKub ในวันนี้ก็นะครับทำการโจมอุ้ยแต่นะก่อนจบคลิปผมเพิ่งเห็นนะอุ้ยเราดันไปถึงด่านสุดท้ายเลยผมรับเงินก่อนนะครับแล้วก็เปิดกล่องให้ผู้ชมดูเลยกว่า เราจะได้อะไรกันตึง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 ท่านผู้ชมครับ แล้วมันเพิ่งมาท่านผู้ชมคิดว่าผมควรทำยังไงดีครับ กับสิ่งที่กูเอาไปแล้ว กูข้าพเจ้าได้กระทำการอัพดาบ อันเก่าของอันตัวข้านั้นไปถึงเลเวล 14 แล้ว และข้าก็เปลี่ยนเซตการใช้งานของข้าแล้วเรียบร้อย กูอัพเสร็จปั๊บ มึงให้ของกูมาปุ๊บ มึงจะเอายังไงกับกู เพราะผมต้องการดาบเล่มนี้ โอ้ชิต <laughs> นะครับเอาเป็นว่าผมขอไปตัดสินใจก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเปลี่ยนเซตไปแล้วผมอัปเกรดของไปโคตรอภิมหาเยอะเลยนะฮะบอกแล้วว่ามัน <laughs> นะครับโอเคไม่เป็นไรนะครับสำหรับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับกับคลิปของ MeenKub ของเราถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับมือว่างไปกดให้ผมหน่อยนะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใครอยากคอมเมนต์อะไรอยากแนะนำเทคนิคหรือเทคนิคอะไรบางอย่างก็สามารถแนะนำผมได้นะครับผมโอเควันนี้มีเท่านี้แหละคลิปเท่านี้ครับบ๊ายบายจ้าไว้เจอกัน รอคลิปต่อไปได้เลยครับ